ตลาดพระวงเวียนเล็กนี่ถ้าทุกคนจะมาเนี่ยจากวงเวียนใหญ่ก็มาในวงเวียนเล็กๆ เขาก็จะมีเป็นตลาดพระเผื่อใครเออ สนใจมาศึกษาพระ อ๋อแต่ก็เยอะพอสมควร แล้วก็มีด้านในนี่ เราเคยมาแล้ว อันนี้ ค้าไม่ขายยังไม่เยอะ อันนี้อยู่ จริง อืม ร้านนี้ก็ทีเด็ดนะเนี่ย เด็ดทุกร้าน ตลาดพระวงเวียนเล็กนี่ถ้าทุกคนจะมาเนี่ยจากวงเวียนใหญ่ก็มาในวงเวียนเล็กๆ เขาก็จะมีเป็นตลาดพระเผื่อใครเออ สนใจมาศึกษาพระ อ๋อแต่ก็เยอะพอสมควร แล้วก็มีด้านในนี่ เราเคยมาแล้ว อันนี้มันน่าจะยังเช้าอยู่ไม่เยอะ อันนี้อยู่ เรามาเดินโซนตลาดพระ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะเห็นไหมก็จะเป็นแผงพระแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบเออมีของดีของดีร้านนี้ ของดี ใครสนใจมาได้วงเวียนเล็ก เห็นไหมเขาจะมีโซนพระเครื่อง แล้วก็จะมีหลากหลายมีรับเช่าพงเช่าพระ แต่เมื่อกี้มีร้านหนึ่งเด็ดนะเนี่ย โอ้ร้านนี้ก็เออก็ได้อยู่กุมารทอง อันนี้ได้อยู่ เผื่อใครชอบวัตถุมงคลอย่างเรา ก็จะเป็นตลาดพระ ที่ไหนมันเริ่มต้นองค์ละสี่สิบก็มี ถ้าใครชอบองค์ละร้อยอะไรอย่างเงี้ย นำไปศึกษากันได้ แล้วก็จะมียาวไปนู่น ยังเช้าไป นะ ก็ยังมีร้านเปิดอยู่ เนี่ยใครต้องการเลี่ยมกรอบพระ ได้เลย เห็นไหมก็จะเป็นแผงยาวๆอย่างนี้ นี่บางร้านก็รับเช่าพระ เผื่อใครมีพระดีๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ต้องนี่นี่นี่โอ้ โหร้านนี้นะ ต้องนี่หลวงปู่ศิลา เออร้านนี้น่าจะโดนร้านนี้เสียนพ่อแก่ สวยทุกเสียน
ถ่ายได้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ด้วยตามสบายเลยตรงไหนมุมไหนได้หมด
ต้องการเช่าวัตถุมงคลเป็นเนี่ย ตะกงตะกรุดเช่าขายเออ ร้านนี้โดนเนี่ย พระผงกระดูกผีเอาละเอาละต้องเช่าหน่อย สักองค์ เราจะโดนพระผงกระดูกผีแล้ว โอ้โหดีทุกองค์อะ เนี่ยมันก็จะเป็นตลาดผ้าอย่างนี้แต่อันนี้เราหน้าหน้าเช้าอยู่อะ เช้าอยู่คนก็ยังไม่เยอะเลยร้านนี้ อ๋อร้านนี้เครื่องเงินเก่า เป็นชามเก่าอะไรเก่า โดน ผมก็ดูฟรีเขาบอกว่าจุ่มละหกร้อยคือเราต้องแบบว่าเลือกเนื้อไม่ได้เลือกสีไม่ได้แล้วก็ทำการสุ่มเอาเรียกจุ่ม อ่า แต่เมื่อกี้ก็น่าสนใจอยู่นะ หกร้อยบาท เผื่อใครอยากมาเดินได้ วงเวียนเล็ก ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ก็จะมี ร้านยังเปิดไม่มากเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะมาช่วงบ่ายๆประมาณสักเที่ยงอะไรเงี้ย ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะก็ยังมี เปิดไม่มาก แต่ก็มีร้านให้เรา เช่าพระเครื่องได้นะ ร้านเมื่อกี้ เด่นเลย พระผงกระดูกผีจุ่มละหกร้อย พุทธคุณท่านดีอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงอ่ะสิบโมงร้านเขาก็ยังไม่เปิดหรอกต้องประมาณ ผมแนะนำน่าจะมาช่วงเที่ยงอ่ะ แต่มีหลายร้านนะ ใครอยากจะมาหาเช่าพงเช่าพระ วัตถุมงคล นี่เห็นไหมโอเพนเปิด ร้านนี้เป็นกรอบเป็นกรอบ เห็นไหม ก็จะมีร้านเขาเรียกว่าเป็นแผงอย่างนี้เป็นร้านใหญ่ร้านเล็ก เผื่อใครอยากมาส่องพระคงพระเครื่องก็มาได้ที่วงเวียนเล็ก ทุกร้าน